ครับเห็ดภูฐานนะครับเห็ดภูฐานนะครับ เอาลงไว้ให้แม่ย่ายนะครับนี่ครับเห็ดภูผานนะครับ เบิ่งไว้มื้ออื่นสิได้กินบ่ครับนี่ครับ มื้ออื่นต้องได้กินแน่นอนครับนี่ครับเห็ด เอามาลอยก้อนนะครับ เบิ่งไหมครับมื้ออื่น กำลังเห็ดนะครับ เนี่ย เอาไอ้ ซ่อนปลายซ่อนเคลียร์ออกนะครับ เนี่ย เบิ่งไว้เด้อนะครับมื้ออื่นสิได้กิน นี่ครับทำง่ายๆเห็ด ภูผานมาจากกรุงเทพนะครับ มาจากกรุงเทพนะครับ เห็ดภูฐานนะครับ วิธีทำเห็ดภูฐานนะครับ ทำง่ายง่ายครับ ผมบอกว่ามื้ออื่นได้กินเลยว่าซั่น มื้ออื่น เอา ขี้หญ้าออกให้เบิดว่าซั่นให้เห็นขี้ฟางเลยว่าซั่น ตึบนี่ครับ เอามาลอยก่อนเบิ่งไว้นะครับสิได้กินบ่เบิ่งไว้มื้ออื่นนี่ครับนี่ครับ มาแต่เช้ามาฮอดค่ำเลยมื้อนี้ปึ๊บดึงออกก่อนเนี่ย มื้ออื่นมันสิได้กินว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งไว้นะครับ วิธี วิธีเพาะเห็ดภูผานนะครับ นี่เคลียร์ออกให้เบิดนะครับเคลียร์ออกให้เบิดนะครับ เคลียร์ออกให้เบิดนะครับนี่ ลอยก่อนเบิ่งไว้มื้ออื่นสิได้กินหลายส่ำใดเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เอานี่ออก มันสิบ่เกิดง่ายว่าซั่นมันสิเกิดแค่ข้างหน้าว่าซั่น นะครับ ต้องให้เห็นว่าซั่น ต้องรดน้ำให้ชุ่มชื้นนะครับ นี่สิรดน้ำนะครับเนี่ย ผมบ่ได้สิรดน้ำเลยครับเนี่ย รดน้ำนะครับรดให้มันชุ่มชื้นนะครับ ถ้าบ่ชุ่มชื้นแล้วมันสิบ่ออกว่าซั่น รดให้เปียกเลยว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งไว้เด้อนะครับมื้ออื่นนะครับ มื้อนี้ยามมื้อแลงหาหาโมงกว่าๆนะครับ มื้ออื่นก็สิออกประมาณเจ็ดโมงเช้าสิออกแล้วนะครับ เบิ่งไว้นะครับ วิธีทำนะครับ เอาไว้ง่ายๆนั่น ในห้องน้ำนะครับนี่ เอาไว้ในห้องน้ำอย่างดีเลยนะครับ จุบ แกะออกให้หมดเลยมันเนี่ย ซอยกันแกะนะครับ แกะออกให้เบิด อย่าให้มี อันขี้หญ้าว่าซั่น มันสิออกเบิดว่าซั่น ปึ๊บ เอามาให้เพิ่นคนละร้อยก่อน แม่ยายหาร้อยหนึ่ง พอเฮาก็ร้อยหนึ่งว่าซั่นเบิ่งไว้นะครับสิได้กิน ปึ๊บ